ไม้มงคลบอนสีตีตลาด บางพันขาดขายดีไม่มีขาย มนต์เสน่ห์บอนสีมีมากมาย เร่งเพาะพันธุ์ขยายรายได้ดี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมหาเก้าเล่าเรื่องอีกครั้งครับ บอนสีในตลาดไม้ดอกไม้ประดับวันนี้กำลังมาแรง และมีแนวโน้มว่าจะอยู่ในตลาดอีกนาน เพราะผู้ผลิตก็ทำรายได้ได้ดีนะครับ ผู้ซื้อหาไว้เป็นเจ้าของก็มีความมั่นอกมั่นใจว่ามีมงคลทำให้ทำมาค้าขึ้น มีไว้ใกล้ตัวช่วยฟอกอากาศ บางท่านตั้งกระถางไม้ดอกไม้ประดับ บอนสีนี้นะครับ ในห้องนอนเลยทีเดียว ครับวันนี้มาศึกษาบอนสีอีกประเภทหนึ่งครับ ถุงเงินถุงทองครับ เชิญครับ ถุงเงินถุงทอง ปลายใบจะมีถุงแห่งโชคลาภห่ออยู่ ลักษณะใบจะออกด่างขาวเหลือง สุดคุ้มครับ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ต้นไม้ปลูกไว้ในบ้าน ปลูกไว้ในห้องนอนก็ยังได้เลยครับ ถุงเงินถุงทองนะสำหรับดินที่จะปลูกนะครับ ใช้ดินร่วน น้ำก็น้ำปานกลาง สามารถปลูกริมน้ำได้นะครับ ส่วนแสงแดดนะครับ แสงแดดพอรำไร ขยายพันธุ์โดยแยกเง่า ส่วนการใช้งานนะครับ เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำให้ทำมาค้าขายดี เก็บเงินเก็บทองได้มาก ในเง่าก็จะมีน้ำยางที่ทำให้คันมือบ้างครับเมื่อสัมผัสครับ ส่วนราคาในท้องตลาดณเวลานี้นะครับ ก็ยังไม่แพงครับ ยังไม่แพงแต่มีแนวโน้มว่าจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราดูตลาดในวันนี้และอีกเดือนต่อไปไปดูอีกทีอาจจะขยับนะฮะ ตัวเลขอาจจะขยับ เพราะฉะนั้นแล้วมีหาไว้ใช้ไว้ในครอบครองไว้ดีที่สุดนะครับ หรือนำไปเพาะปลูกไว้เพื่อเป็นไม้มงคลสำหรับตนเองหรือขยายพันธุ์ค้าขายไปนะฮะหรือว่าขายออกไปก็เป็นรายได้นะครับ ถุงเงินถุงทองนะชื่อก็เป็นมงคลดีมากครับ เทรนด์การปลูกต้นไม้ในบ้าน คอนโดและห้องนอน เพื่อช่วยฟอกอากาศ เป็นเทรนด์ที่มาแรงในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์มลพิษทางอากาศ และงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี ที่ระบุว่ามลพิษทางอากาศภายในอาคารนั้น มีไม่น้อยไปกว่ามลพิษภายนอกอาคารแต่อย่างใด ผู้คนจึงหันมาหาวิธีกำจัดมลพิษในพื้นที่ส่วนตัวของตนเองมากขึ้น หนึ่งในวิธีที่ได้ผล แถมยังใช้ต้นทุนน้อยนั่นคือการปลูกต้นไม้ภายในอาคารนั่นเอง ต้นถุงเงินถุงทอง เป็นหนึ่งในพันไม้ที่ผู้คนหันมาให้ความนิยมสนใจมากขึ้นทุกปี เพราะนอกจากที่ต้นถุงเงินถุงทองจะมีขนาดเล็ก ดูแลง่ายแล้ว ต้นถุงเงินถุงทองที่ว่านี้ยังเป็นพืชไม้มงคล จัดเป็นไม้จำพวกเมตตามหานิยม เชื่อกันว่าการปลูกต้นถุงเงินถุงทองไว้ในบ้านจะช่วยไล่ขับไล่คุณไสยออกไป และดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาแทน ดังชื่อของพันไม้ต้นถุงเงินถุงทองนั่นเอง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ